ตอนนี้ก็หลังจากที่ฝึกในสนามมาเรียบร้อยนะครับ จะ มาขับมาเรื่อยๆแล้วด้วยด้วยคนขับคนนี้เองนะครับก็จะ
เดี๋ยวไฟเลี้ยวก่อน
ซ้ายอย่าง อันนี้คำถามไม่มีอยู่แล้วนะครับ <laughs> ถามไม่ได้ว่ามีคำถามเอาอันที่ใส่มาใส่บอกว่าเวลาถึงที่เลี้ยวเราก็ต้องเลี้ยว อย่าถามได้ว่านี่เป็นถนนใหญ่เนี่ยเจ้าต้องคิดส่วนหนึ่งคือต้องคิดอย่าถามผ่านถามแล้วมันจะบ่เฮ็ด ต้องคิดสนองไอ้ความคิดของเจ้าของเอามาใส่ สังเกตแล้วก็ปฏิบัติค่อยๆคิดค่อยๆทำ เนี่ยวงเดียวด้านซ้ายมันห่างเกินไปที่จริงเจ้าของจะต้องเรียบไปตามซ้าย เดี๋ยวเฮาหน้าตั้งอีกแล้วคือลืมคิดอีกแล้ว เอาขยับไปเร่งนิดนึง ไปเบาๆไปเรื่อยๆเพราะมันเร่งเตลิดไปทั่วที่ เร่งพอประมาณ เร่งไว้ให้รถมันขยับ เออนั่นแหละเร่งไว้ เออ ตาเบิ้งเดี๋ยวไปเบิ้งทางขวาในจักน้อยแล้วก็ตรงไปข้างหน้า ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับกับมือใหม่ กับความคิดของเขาด้วยนะครับกับหน้าตากับท่าทาง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมือใหม่เป็นอะไรที่สังเกต ได้ยาก ต้องคอยพูดคอยระวังนะครับ เห็นขับมาได้อย่างนี้อย่างนี้นะครับไปคนเดียวไปไม่ได้ ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าขับไม่เป็นแนะนำให้มาเรียนนะครับผม วันนี้ผมเหนื่อยละพูดเสียงดังไม่ได้ละ <laughs> อันนี้ก็แค่ทรงตัวเองไปเรื่อยๆมีความมั่นใจในตัวเองวิ่งไปเรื่อยๆเมื่อกี้ในหมู่บ้านยากกว่านี้เยอะอันนี้ถนนใหญ่เราวิ่งไปอย่างเดียว อยากมองก็มองซ้ายทีขวาทีหน้าเป็นหลักไม่ต้องไปคิดเยอะอยากเร่งคันเร่งแล้วก็ลองเร่งดูว่าเร็วเร็วกว่านี้เป็นยังไงช้ากว่านี้เป็นยังไงสังเกต คนขับจะต้องเริ่มจากการสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จะได้รู้ว่าตัวเองคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว มองผ่านๆเวลาเราดูกระจกเราอย่าไปคิดว่ามันอะไรยังไงมากมาย เราเน้นการมองข้างหน้านี่แหละพารถตัวเองตรงไปเรื่อยๆอย่าตกใจว่าอะไรจะมาผ่านมาผ่านไป มีสตินะครับมีสติใจเย็นๆค่อยๆไปเรื่อยๆ เราเห็นลูกศรยูเทิร์นไหม เห็นไหมครับอ่าแต่ว่าตรงไปก่อนอันนี้ถามก่อนนะครับจะได้ดูเป็นเวลาเราจะยูเทิร์น ตรงไปเรื่อยๆเราจะไปยูเทิร์นลูกศรหน้านะครับ ไปเรื่อย ตาก็ดูกระจกไปดูข้างหน้าไปพารถตัวเองไปเรื่อยมั่นใจตัวเองเร่งคันเร่งขึ้นพาไปเรื่อยๆนะครับ ช้าเกินก็ไม่รู้จังหวะนะครับ เป็นที่กดดันตัวเองไปเปล่าๆบางทีก็ ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่มันใจมันลอย เร่งบ้างอะไรบ้าง เร่งบ้างเบรกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฝึกไว้เราจะไปวางเท้าอยู่ที่คันเร่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าสลับมั่วอย่างนั้นพ่อแมน แล่นไปเรื่อยๆ สลับบ่อยมากก็ไม่ดีไม่รู้ว่าเหยียบอะไรอีก เร่งเร่งถ้ารู้สึกว่าเร็วก็เปลี่ยนเท้ามาเป็นเบรกลองแตะดูว่ามันเบรกไหมอะไรอย่างงี้สินะ อันนี้ก็เร่งไปเรื่อยๆเพราะว่าความเร็วรถอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่คอนโซลหน้าเท่าไหร่ครับ
สี่สิบ
อ่าไปเรื่อยๆ มีสติ อันนี้ก็เป็นการเลี้ยวเข้าโค้งนะครับ อ่าจากที่เคยอยู่แต่ในสนามนะครับตอนนี้ก็ไม่ใช่สนามแล้วนะครับ มันคือถนนชีวิตนะครับ ต้องไปให้ได้เหมือนคนอื่นเขา จากคนที่ขี้กลัวคนหนึ่งนะครับคนที่ดูแต่คนอื่นคนที่นั่งอยู่แต่หน้ารถเห็นลูกศรยูเทิร์นหรือยัง เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
เปิดไฟขวาไว้แล้วก็อย่าเพิ่งไปดูก่อนมีรถไหมทางขวา
มี
โอเคถ้าหมดแล้วค่อยๆไปเด้อหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วปล่อยไปเรื่อยๆเข้า
โอ้ยมีอยู่ เข้าไปก่อนไหมล่ะ
ชะลอเบรกอย่าหนีไปไหนอย่าหนีไปไหนอย่าหนีไปไหนอยู่ในเลนตัวเองไว้ มีไหม
มีอยู่สองคัน
อ่าชะลอไว้ อันนี้อันตรายนะครับมือใหม่ต้องดูให้เป็นถ้าเราดูไม่เป็นเราไปไหนไม่เป็นนะครับ แล้วก็เป็นภาระคนอื่นด้วยนะครับ
ข้างหลังเขาจะไปไหน
เขาจะไปไหนเราจะคล้องเขาจะคล้องเป็นภาระคนอื่นเนี่ยตอนนี้ อันนี้แหละคือสถานการณ์นะครับคือตัดสินใจไม่ไม่ถูกนะครับเพราะว่าดูไม่เป็นนะครับ
เข้าไปก่อน
อันนี้แหละ ตัดสินใจตัวเองให้ดีนะครับ ระวังนะดูดีๆ มีสมาธิ
เมื่อกี้เราปิดเปิดไฟเลี้ยวเขาก็เลยไม่กล้ามา
นั่นเห็นไหมมันมีอะไรที่เยอะนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะขี่ยังไงก็ได้นะ แล้วตอนนี้เราก็คล่อมเลนอยู่ด้วยนะครับที่จริงมันต้องเข้าให้ได้ตั้งแต่ก่อนร้อยเมตรอย่างน้อยร้อยเมตรนะครับ ร้อยห้าสิบเมตรหนุนสองร้อยเมตรหนุนถ้าใหม่ๆนะครับ
ไปยัง
เอาอีกแล้วถามอีกแล้ว เอาถิ่มเลยเด้อคำถามฟาดเข้าปลาเลยคำถามนี่เราดูเราดูก่อนแล้วก็ถ้ามั่นใจว่าเป็นแต่ไปได้เขาก็ขยับรถเลยเออ มันมันเวลาถามมันบ่แมนเวลาถามแล้วตอนนี้มันเป็นเวลาที่ต้องคิดเอาคืนพวงมาลัยไม่ต้องไปอะไรมากกับมันคืนมาก เออนั่นแหละเร่งขึ้นนิดนึง อย่าไปมองพวงมาลัยเด้อ มองทางที่เราจะไปแล้วก็สังเกตคนอื่นนะครับ เดี๋ยวหยุดรถข้างหน้าป้ายนะคำว่าอันตรายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราไม่ได้ดูนะครับบางที เดี๋ยวหยุดรถก่อน
หน้าเขาจะไปไหนอะ
ตอนนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับคนขับนี่คือสมาธิไม่ค่อยดีเราจะต้อง จอดเพื่อให้เขาหยุดคิดก่อน ถ้ามันไปก่อนมันจะมีปัญหาได้นะครับเราดูรถคันอื่นเขานะครับมันอันตรายมากถ้าเราจะไปงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนี่มันไม่ได้ห้ามห้ามถามคำถามนะครับจำเอาไว้ อย่าถามอย่าเรียกว่าอะไรยังไงต้องมีสติอย่างเดียว เราไม่ใช่ว่า นั่นเด้ มันจะต้องมีสติที่คนขับด้วย
ขอน้ำกินหน่อย
อันนี้เราพร้อมแล้วนะครับ ไปต่อดูรถด้านขวาข้างหน้าข้างนี้ไม่เกี่ยวแล้วดูฝั่งโน้นครับ ขยับรถไปเรื่อยๆสังเกตหน้ารถตัวเอง นะมองด้านขวามองข้างหน้าไปครับพารถไปทางขวาพูดพูดเบิ้งฟังบนไม่ต้องมาเบิ้งฟังพี่นะเบิ้งข้างหน้าแล้วก็เบิ้งฟังขวา เออเออก็ได้เลยนะ มั่นใจตัวเองเด้ออย่าเหตุคือเก่ามันไม่ใช่คนเดิมแล้วมันต้องเปลี่ยนตัวเองจากการคานก็เร่งคันเร่งบ้าง มีความมั่นใจในตัวเองอย่าอย่าเสียให้ผมได้ใส่คำสั่งมาเอาไปอีกเร่งอีกมั่นใจเจ้าของในการใส่งาน เออเขาเรียนรู้มาหลายแล้วต้องเอามาใส่เพราะแม่นว่าถ้าให้บอก อยู่ในเลนเจ้าของอย่าออกมาเพราะว่ารถมันเป็นเลนขนานมันไปไผไปมันอยู่แล้ว อย่าไปเบียดตัวเองอย่าไปเบียดตัวเองอย่าไปเบียดคนอื่น ถนนกว้างขวางอย่าไปเบียดเขา โอ้เบิดเสียง ลังมือเว้าจนหอดคำ
เมื่อเช้าได้สอนไผพอ
สอบกับเด็กหน่อยแถวนั้นล่ะ แล่นไปเรื่อยให้ใจเจ้าของน่ะมันปล่อยว่างอย่าไปคิดนี่อย่างหลายแล่นตามถนนเจ้าของนี่แหละไปเรื่อยตาดูหูฟัง อย่าจ้องอะไรนานเกินเหตุให้ดูข้างหน้าข้างหน้าเป็นหลัก อย่าไปคิดว่าเราจะทำไม่ได้หรืออย่าคิดเยอะ ปล่อยมันไปตามเรื่อยๆเรื่องๆของมันไป ทุกอย่างเรารู้หมดแล้วเบรกคันเร่งเราก็รู้พวงมาลัยเราก็รู้หมดแล้วเหลือแต่ว่ามีสติอย่างเดียว ครับดูรถด้านขวามีรถไหม ดูด้านขวาครับรู้จักขวาจากซ้ายป่ะครับ
ไม่มี
เปิดไฟขวาไว้แล้วก็เปลี่ยนเลน ถ้ามั่นใจว่าไม่มีใครก็ไปครับเร่งคันเร่งขึ้นด้วย เอาเร่งคันเร่งขึ้น บังคับให้มันตรงไปที่เลนขวาตามเส้นเหลืองๆอย่างปลอดภัยไปเรื่อยๆ เตรียมยูเทิร์นเราจะฝึกยูเทิร์น <coughs> อยู่กับเส้นสีเหลืองอยู่กับตามลูกศรที่อยู่ที่พื้นนะครับเห็นลูกศรบ่ ชะลอใช้เบรกไม่ใช่ไปเหยียบคันเร่ง แล้วก็อย่าหมุนพวงมาลัยมั่ว ตรงๆไปก่อน กะระยะตัวเองด้วยอย่าให้มันยื่นหน้าเยอะเกินเหตุ นี่สถานการณ์จริงขยับเดินหน้าไปอีกถ้าเราเลี้ยวม้วนเร็วเกินไปเราจะปีนฟุตบาทด้านขวา แต่เบรกไว้ อย่าไปเยอะอย่าไปเยอะสิไปซ้าย ข้างหน้ามันเป็นของคนอื่นเด้ หมุนได้แล้วพวงมาลัยนะหมุนเฉยๆนี่แหละเออขยับทีละน้อยทีละน้อย เอาเสียงมาขู่ไว้นะครับขยับไปทีละน้อยหมุนพวงมาลัยทีละน้อยเออนั่นแหละ อ่าตามองไว้ครับตามองไว้ มองคนอื่นเขาว่าเขามายังไงไปยังไงจะได้ไม่ตื่นไม่กลัวมัน <coughs> ตามองที่จุดที่เราจะไปนู่นคือเลนข้างในนู่นอ่ะปล่อยไปเลยเร่งนิดนึง เร่งนิดนึง อย่าไปมองเขามากเกินนะเอาคืนพวงมาลัยคืนเอาเร่งนิดนึง เอาเออนั่นแหละดีมากดีมากดีมาก ดูข้างขวาไว้ ทำแบบนี้ให้มันได้แบบนี้สิบกว่ารอบคุณละจนกว่าจะมั่นใจตัวเองเร่งก็เร่งตามเขาไปเหมือนเขานั่นแหละ เปิดไฟขวาไว้ก็ดีนะตอนแรกๆที่เราตั้งหลักมัน จำเป็นจะต้องเลี้ยวแล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายแบบนี้แมนบ่จำไว้เด้อทุกทีเลย
ต้องลองเข้าซ้ายก่อน
แมนบ่แมนเจ้าไปม้วนขวาตรงเจ้าลำบากคนอื่นเขา อันนี้เป็นแค่ดำได้ตามเสียงยังไม่ใช่ได้แบบด้วยฝีมือนะครับต้องต้องไปปฏิบัติอย่างนี้ไปอย่างน้อยห้ารอบนะครับอย่างมากเป็นสิบนะครับ ก็คือใช้ประสบการณ์ให้มากที่สุดในการเรียนรู้ จนกว่าจะตั้งจนกว่าจะคิดเองได้ด้วยตัวเองเวลาที่ผมบอกว่าอ่าดูดูยูเทิร์น เปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยควรจะคิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตามนั้นให้ได้นะครับ มั่นใจตัวเองนะครับอย่าไปกดดันตัวเอง อรอบนี้เห็นยูเทิร์นทำได้ดีนะครับ เอาให้ดีปล่อยไปเรื่อยๆมีความมั่นใจตัวเองถ้าว่าไม่มีรถใครเราสามารถยูเทิร์นได้เลยไม่จำเป็นต้องจอดรอแต่ว่าต้องใช้ความเร็วที่เหมาะสม ให้หน้ารถมันยื่นไปนิดนึงก่อนอย่าอย่าตีโค้งนะครับไม่มีการตีโค้งใดๆทั้งนั้นนะครับ อยู่ในเลนตัวเองแล้วก็บังคับใช้พวงมาลัยที่เรามีอยู่นี่บังคับมัน อย่าเพิ่งไปนะตัดสินใจผิดทีเดียวนี่งานเข้านะครับ ขยับนิดหน่อยได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปในทีเดียว อ่าขยับไปทีละนิดนะม้วนม้วนขวาไว้ทีละนิดตามองไปว่ารถมันจะไปอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ควบคุมไว้เรื่อยๆทีละนิดเวลาจะขยับรถก็แค่ปล่อยเบรกเหยียบเบรกปล่อยเบรกเหยียบเบรก
รถเยอะแล้วก็
อ่านั่นแหละอันนี้ฟังไว้ก่อนนะครับฟังไว้ก่อนพอเวลามันตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันก็คือไปเลยไม่ต้องไปอะไรอย่างไหนแค่ไปแล้วก็ตั้งหลักให้ตรงแค่นั้นอ่าเตรียมตัวหน้าคันนี้มาก็ไปได้เลย ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปเร่งนิดนึง โอเคไม่ต้องเร่งแล้วจังหวะนี้ปรับแค่ให้รถตรงก็พอ ตามองข้างหน้านะครับไม่ใช่ไปก้มมองพวงมาลัยงงงงอกเด้อ ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับยังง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 งตามองข้างขวาแล้วก็เปิดไฟขวาขอทางเข้าครับ ตั้งใจทำเราตั้งใจดูขวาไม่ใช่ดูซ้ายดูขวา เร่งขึ้นนิดนึงมันตามเส้นขาวนี่ไปมันไปได้อยู่แล้ว เร่งขึ้นมั่นใจตัวเอง อ่าดีมาก ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับถ้าชอบการสอนสไตล์นี้ก็ติดต่อกันเข้ามาที่ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้านะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง กดติดตามที่โลโก้สีแดงๆด้านขวาตรงนี้นะครับบางทีอาจจะไม่ขึ้นนะครับแต่กดตอนที่เห็นนะครับเห็นปุ๊บก็กดเลยครับรีบกดทันทีได้เลยนะครับ เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเร่งไปตามความเหมาะสม